ขนอะไรเกิดขึ้นอยู่ในที่ลับจ๊ะ
ขนจมูก
ขนจมูกเอ้ยแต่มันแพมๆอยู่นะ
แล้วก็ดันเข้าไป
เราก็ดันเข้าไปนะ
ถูกดันเข้าไป
ผิดจ้ะ
ขนหูค่ะ
ฮะขนหู
ขนหู
อย่าผวนเด็ดขาดเลยนะขนหู เอ้ยผวนก็ไม่มีปัญหาอะไรขนหูนะ ผิดจ้ะ
มันพูดได้เหรอพี่
มัน พูดมาเลย
ขนหมอยค่ะ
ขนหมอน
ค่ะ
มั่นใจไหมเนี่ย
ก็ต้องน่าจะถูกแล้วแหละ
ผิดจ้ะสบีได้
สบายดี
ขนอะไรเกิดขึ้นอยู่ในที่ลับจ้ะ
รักแร้
ไหนโชว์รักแร้ดิ ผิดจ้ะ
ขนพุงครับ
ขนพุงเรามีไหม
มี
มีเซ็กจัดเลยนะ แต่เราเป็นคนแบบนั้นไหม
ไม่ครับ
ไม่เหลือนี่เฟิร์มไม่เหลือจริงไหม
จริง
ขายไปจ้าขายไปจังหวัดนี้ผิดจ้าขนอะไรเกิดขึ้นอยู่ในที่ลับจ้ะ
ขนจมูก
ขนจมูกนี่แต่ของพี่ยังแพมๆอยู่เลยนะ ผิดจ้ะ
ขนรักแร้ค่ะ
แต่ถ้าผู้ชายใส่เสื้อกล้ามก็เห็นนะถ้าพี่ให้เปลี่ยนไหม
หนูเป็นผู้หญิง ไม่เป็น
ผิดจ้ะ
ขนของหนีน้ำค่ะ
ที่บ้านน้ำท่วมหรือเปล่า
ไม่
อ๋อนึกว่าเป็นผู้ประสบอุทกภัย ไม่ใช่นะผิดจ้ะอยากรู้เฉลยหรือเปล่า
อยากค่ะ
อยาก
จ้าครับ
อยากค่ะ อยากค่ะ
อยากรู้เฉลยต้องไปดูไหนจ๊ะใต้คอมเมนต์
ใต้คอมเมนต์
ใต้คอมเมนต์คอมเมนต์ข้างล่างเลยจ้า
ทำไมดูซึมๆเศร้าๆอะไรอยู่ใต้คอมเมนต์